สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเกม Yandere Simulator นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเรานะคะ จะมาเล่นเกม Yandere หนึ่งนาที โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังวิ่งนะคะ อันนี้คือชมรมทำอาหารนะคะ แต่ว่าวันนี้ใช่ไหมเราวันนี้คือวันที่เราจะต้องฆ่าคนนี่เลยเขาจดหนังสือไว้อยู่ เราว่าเราจะ เราจะมาดูกันว่า ไอ้รุ่นพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย เธอทำอะไรอ่ะ เธออย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันนะ นี่แก แกคุยอะไรอยู่ฮะ หัวชมพูอ่ะใช่เอ้ยเธอ มีคนมาขออนุญาตนะจ๊ะ นี่แก ฉันว่ามีคนอ่ะ ใช่ไหม มาฉันอยากฆ่า ฉันอยากฆ่าพวกมันอ่ะ เออ ใช่ ใช่ ฉันอยากฆ่าพวกมันเลยอ่ะ ฉันจะฆ่าพวกแกด้วย <laughs> มีการฆ่า ฆ่าพวกแก ฮ่า โอเคมาเลย เออ โอเค ได้เลย เดี๋ยว เราไปเอากรรไกรที่ ที่ชมรมเย็บผ้า นี่ไงชมรมเย็บผ้า เรายังไม่มีกรรไกร นี่กรรไกรมีแล้ว เออกรรไกรมีแล้ว แล้วทำไมอีกอะ กรรไกรมีแล้วกรรไกรมีแล้ว เราจะต้องไปฆ่าพวกมันต่อสิ เออ อุ้ย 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 มันจะแจ้งความ เราว่าถ้าใช้มดมันไม่ค่อยได้ เราว่าเราจะไม่ฆ่ คนอ่ะ เออ เราจะฆ่าคนทำไมเพื่อ เราจะฆ่าคนเพื่อทำไม เออ ใช่ เราจะฆ่าคนเพื่อทำไม เออ ขอเวลาก่อนนะ โอเค เดี๋ยว รอเล่นรอเล่น เดี๋ยววันนี้จะ วันนี้อ่ะ เราเคย ใช่ไหม เคยพาทุกคนไปดูผีในห้องน้ำแล้วเนาะ ใช่ไหม เราเคย เราเคยพาทุกคนมาดูผีในห้องน้ำแล้ว นี่เลยน้องยันจัง เราว่าเราต้องซื้อกางเกงใหม่ไหมเนี่ย E E F เออ ใช่ ใครยังไม่ได้ดูเราเล่นเกม School Go Simulator ไหม เออ ก็มีหลายคนนี่นาเขาไม่ได้ถ่ายไง ก็เพราะว่ามันจะต้องใช้แพดถ่ายอ่ะ เออ ใช่อะดิ มาเดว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  อ่ะอ่ะ คุณพี่คะอย่าไปคุยกับโอซานะ นี่เธอบอกอย่างนี้ใช้ได้ยังไงคะ นี่เธอ สวัสดีแก ยายบายู ฉันคุยกับมันไม่ได้ ฉันก็ฆ่ามันไม่ได้ แกนี่แหละทำให้ฉันน่ะ มันไส้แก เออใช่ ฉันสำแกทำให้ฉันหมั่นไส้
เขาเอาเข้าบัญชีอะไรไม่ให้อ่ะ
สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ